ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ ว่างบ่น้อ
กำลังสิออกไปทงอีกอยู่ครับว่ายังไง
ติด อ้าวว่าสิมาถามเลขตัว
อ๋อ
เจ๊แดงค่ะ ติด
ครับผม
ติดเครื่องรถไถเหรอวะเดี๋ยวนี้
ติดแล้วครับ
อ๋อ ว่างบ่
ติดแล้วก็คุติดแล้วก็คุยอะไรมาท่านออกจากบ้านอยู่ครับ
บ่ อ๋ออ๋อคุยได้เนาะ เอา
ครับผม
ว่าสิให้เลข เป็นแนวทาง
ไอ้ กับฟันท่งได้อยู่ครับงวดนี้ก็ได้
ค่ะ อันมันมันถืกเรื่อยบ่ค่ะถืกบ่ หึ
มัน ไอ้คืองวดนี้เป็นงวดที่สิบเอ็ดเหรอครับ
งวดที่สิบเอ็ดโอ้
แม่น
งวดที่สิบเอ็ดแล้วที่เขา เลขหลายบัด
แม่นครับเขามาตลอดเลยครับ
บัดนี้ วิ่งกับเขาบ่มีวิ่งนำบ่
เออแม่นแม่นครับเลขวิ่งนี่เป็นตัวยืนครับ
เป็นตัวยืน เข้าตลอด บนหรือล่างค่ะ
แม่นครับ
บนหรือล่าง
มันเขา ล่างเขาบน เลยครับ
สูตรเดียวนี่บ่สูตรเดียวแม่นบ่
มันนั่นกระสูตรเดียวนี่แหละครับ
บนก็ได้ล่างก็ได้
แม่นครับ
อ๋อ สืบมาสิบเอ็ดงวดเข้าบนเข้าล่างได้เบิดสูตรเดียว เลขหลายตัวบ่ล่ะบัดนี้
ไอ้ตัวตัวประกอบมันก็อยู่นี่แหละครับ
อืมจ้ะจ้ะหามาใส่ให้ด้วยซั่น
ไอ้
ตัวใดแน่
มันเป็นเลข เลขตัววิ่งมันก็คือแปดกับเก้าครับ
วิ่ง วิ่ง แปด กับเก้าค่ะ
วิ่งแปดเก้าตัวประกอบมันก็มี มีหกมีเจ็ดมีสาม
มีหก
มีสองครับ
มีเจ็ด มีสาม มีสอง
ครับผม
อ๋อ ตัวประกบเนาะเขาเรียกตัวประกบอ่า
แมนตัวประกอบ
ตัวประกอบ
จับคู่นี่แหละครับ
อ๋อตัวประกอบจับคู่ อ่ะเอาจับคู่มาบัดนี้ คิดว่าตัวใด
จับคู่มันก็มีสามเก้า สามแปด
สาม สามเก้า สามแปด
แล้วก็หกเก้าหกแปด
หกเก้า หกแปด
เจ็ดเก้าครับ
เจ็ดเก้า
แมนครับ
มีแค่นี้บ่
แมนครับ
สามกับสองบ่เอาแม่นบ่ โอ้สองบ่เอาแม่นบ่
สองนี่มันเป็นตัว
อ๋อ
สองมันเป็นตัวนั้นมันเอาเข้าไปใส่สองแปดซื้อตัวเดียวนั่นไหมครับ ตัวตัดออกก็ได้ครับตัวนั้น
สองน่ะ
แมนครับ
อ๋อ สามเก้าสามแปดทีนี้ก็หกเก้า หกแปด เจ็ดเก้าบ่มีเจ็ดแปดแม่นบ่
บ่ครับ
อืมอ๋อ มันมีห้าตัวที่ประกอบตัวที่หกคือสองนี่ตัดออกได้ มันมันแผ่ว
แม่นตัดออกได้ครับ
มันแผ่วแม่นบ่กำลังอ่อนแม่นบ่
แม่นครับ
อ๋อ
สูตร สูตรบนมันมันมันกับแปดกับเก้าคือกันแต่ว่าตัวประกอบมันมี มีสี่มีห้ามีศูนย์มีหนึ่งตัวประกอบของมัน
อันใดนี่อันใด
สูตรบนเรื่องนะครับมันมันเป็นเป็นบนทางนี้บัดนี้ตัวประกอบไข่บน
สูตรบน อันอันนี้
คือประกอบตัวนี้คือประกอบเขาเก้าโอ้เขาแปดอย่างเดียว
อันอันนี้ประกอบล่างซั่นบ่นี่ อันนี้ล่างบ่
อันนี้มันเป็นล่างบนครับอันนี้มันบนตัวเดียวครับ
บ่เข้าใจเอาบนตัวใด
บนกับแปดครับ
บนกับแปด
บันตัวประกอบมันสี่ห้าศูนย์หนึ่ง
อ๋อแปดตัวเดียวบ่บนน่ะ
แม่นครับ
ตัวประกอบสี่ ห้า ศูนย์หนึ่ง
แม่นครับ
อ๋ออันนี้คือบนแม่นบ่
แม่นครับ
อันเมื่อกี้บนล่างได้
แม่นครับ
อ๋อ บัดนี้ประกอบ ประกอบมาได้ตัวใด จะบอก
มีแปดสี่
อ๋อเอาอ๋อจับมาใส่จั่งซี้แม่นบ่แปดสี่
แม่นครับ แปดสี่แปดห้า
แปดห้า แปดศูนย์
บัดนี้สองตัวเขาตัดทิ้งก็ได้
อ๋อสองตัวตัดทิ่มเอาแค่นี้บ่
เอาแค่นั้นนะครับ
อ๋อ อืมเอาแค่นี้เอา
ไป แมนไปฟันธงเลยก็แม่นสามเก้า
แต่ที่เด่น
กับหกเก้ากับสามแปดกับฟันธงเลย
สามเก้าหกเก้า กับตัวใด
สามแปด
สามแปดอ๋อแถวเทิงนี่แม่นบ่
สามแปด แมนครับฟันธงเลยตัวนั้นซุ่มมัน
อ๋อ อืม อ๋อถ้าให้แบบนี้ถูกทุกงวดแม่นบ่สิบเอ็ดงวดที่ผ่านมาให้แบบนี้เลยแม่นบ่
แมนครับแมนครับคือคันมันเลขออกปุ๊บมือนี้มือรุ่นมาผมเฮ็ดเลย
ส่วนมากออกแต่แถวบนเลยแม่นบ่
ออกทุ่มเลขเขาใจเลยละทุกงวดเลยครับ
ฮะ อ๋อทุกงวดมันสิจ่ายกับมันสิตรงกับเลขดังทุกงวดแม่นบ่
แม่นครับมันออกทุกงวดเลย
ตรงอ๋อทุกงวดจะตรงกับเลขอั้น อ่า
แม่นงวดงวดว่าหันมันออกหนึ่งหาเก้าเห็นบ่ครับแถวแถวแถวบน
ว่าจั่งซี้เลยนะ อืม ออกเต็มเต็มเลยบ่
มีเก้ามีหามีหนึ่ง
อืม งวดนี้ก็คือมีแปดเก้ามีหกมีเจ็ดมีสามมีสองเนาะ
ครับผม
มันมันสิมาทั้งสามตัวได้บ่นี่
ฟังฟังมีหานี่จังมาสามตัวได้ครับ
หนึ่งห้าเก้านะ
นั่นล่ะนั่นล่ะครับฟังนี่ฟังนี่มันมาสามตัวได้
ฟังผู้ใดไอ้ข้างบนตัวเดียวนี่บ่
แม่นครับ
แปดสี่แปดห้าเสี่ยวหยังใส่กันสามตัว
สามตัวมันตัวหนึ่งมันไอ้เจ็ดมันเป็นหลักร้อยมันไปข้างเอา เจ็ดตัวนี้มาใส่ก็ได้ครับ
อืมเอาเจ็ดมาใส่เจ็ดแปดห้าจั่งซี้บ่
แม่นเจ็ดแปดสี่ไหม
เจ็ดแปดสี่
เจ็ดแปดสี่เจ็ดแปดห้า
อืม เจ็ดแปดห้า สี่ สี่นี่บ่มาใครมาเนาะดังสามแปดแปดสามหลายมันสิมาสี่ดอก
มันบ่มาหรอกครับสี่มันมันบ่อยากมาเนี่ยครับ
บ่
อันสามมันมันอยากมาแห้งนี่มันมามัน
ห้า
มาอีหลีนี่สามครับ
มาได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะสามเนาะ
แม่นครับ
อืม
คันมันบ่มาสามเก้าก็คือมาสามแปดเลยแหละครับ
แค่สองตัวแค่นี้สามห้าบ่มาแม่นบ่
หานี่บ่เข้าวินหรอกแค่นี้ก็บ่เข้าครับ
บ่ เอาเอาฟันธงแล้วถูกแน่นอน
ครับผม
ซื้อแล้วซื้ออีกสามเก้าสามแปดเนาะ
ครับ แม่นครับ
คันหาซื้อได้
เอาสิบ่ซื้อได้อยู่บ่ครับ
ซื้อไว้ได้อยู่ซื้อไว้แล้วแต่ว่ามันซื้ออีกบ่ได้มันซื้อได้น้อยซั้นแหล้ว
อืม
โอ้เป็นเลขดังเลขอั้นเนาะ ซื้อได้แล้วคือ
ส่วนมากผมสิสมมติว่ามันออกมือมือวันที่หนึ่งมือวันที่สามนี่ผมปล่อยเลยเลยครับนี่
จ้ะเดี๋ยวงวดหน้าเอาแต่หัวปีเลยเนาะเราเนาะ
ครับผม
อืมเอาก่อนก่อนเลย อ่ะ
คันเอาก้อนๆนี่ผมสิแบบว่าสิบ่ตัดให้ก็ได้มันสิมีอยู่
อืม
บนหาคู่ย่างหาล่างหาคู่บ่ตัดเลยก็ได้
บ่ ตรงตรงเลยแม่นบ่
มันออกบ่เคยกลับไหมครับ
บ่อ้าวเจ๊แดงซื้อเก้าสามไว้ตั้งร้อยตัว อืม เอาเซียน เซียนกาฬสินธุ์ดีกว่าเนาะ
เอาสั้นก็ได้ครับเซียนกาฬสินธุ์ก็ได้ครับ
เนาะมันยาวดีมันนั่นดี
เพราะว่าเมื่อคืนนี่เจ๊เอง เจ๊แดงมันก็ใส่ซื้อเซียนกาฬสินธุ์ให้
ค่ะค่ะ เซียนกาฬสินธุ์ไปเลย
ครับผม
สู้
ครับ
สู้กันนี่กับเซียนหนองคายกับเซียนส่องดาวเซียนอื่นๆน่ะ นะ
ไอ ผมเห็นมาได้หลายปีแล้วเด้
บ่
แต่ว่าผมบ่ปล่อยให้ผู้ใดผมปล่อยให้แต่ไทบ้าน
เอาเอางวดหน้ามาให้อีกแต่หัวปีก่อนหมู่เลย เนาะ
ครับผม
อันเราเพิ่งรู้จักกันนี่คือปล่อยนี่งวดแรกเนาะ เดี๋ยวต่อไป
ครับกันกันงวดงวดแรกเฮาก็ตั้งที่ก่อนงวดหน้าจังจังมากันมาสิมาฮอดบ้านฮอดช่องก็จังมากันครับ
จ้าจ้าบ่ไกลดอกค่ะ
ครับผม
โอเคขอให้เลขเข้าเถอะนะ นะ
ครับผมเลขวิ่งประกันได้ครับ
ตัวใดวิ่งตัวใด
วิ่งเก้ากับแปดฟันธงด้วยเก้าครับ
อ๋อ บนล่าง บน
ครับผม
บนล่าง โอเค
ครับผม
วิ่งตัวนี้ได้กินเนาะบนล่าง
ครับครับ ครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
ขอบคุณเซียนกาฬสินธุ์ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
อ่ะขอบคุณทุกคนครูบาอาจารย์ ขอบคุณอาจารย์ทั้งหลายเนาะ ขอบคุณเซียนทั้งหลาย ที่เพิ่นให้เป็นแนวทางเฮาเนาะ เพิ่นได้มาให้แบ่งปัน พี่น้องท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้แน่ไลค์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 เป็นบ่ซ้ายมือโป้มือซ้ายสุดค่ะ <laughs> กดไลค์เที่ยเดียวเด้ออย่ากดไลค์เพราะสองเที่ยมันจะหาย กดครั้งเดียวขึ้นสีดำหรือสีน้ำเงินแล้วก็พอห้ามกดอีกเนาะเนาะ ผู้ใดสนใจครีม night cream ก็ทักมาเนาะค่ะ night cream สีนี้ทากลางคืนค่ะ ทากลางคืนรอยตีนกาลบรอยเหี่ยวย่นบ่แม่นลบหรอกค่ะชะลอไอ้ที่ไหลไอ้ที่ลึกๆมันก็จะตื้นแล้วต่อไปมันก็สิบ่มาเป็นอีกนะ หมายความว่าท่านก็เหี่ยวอยู่แล้ว แต่เวลาทาลงไปทุกคืนทุกคืนนี่ มันก็สิค่อยตึงออกขยายออกเนาะค่ะ ค่อยตื้นขึ้นตื้นขึ้น แล้วที่ที่มันจะเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวต่อไปทางหน้าน่ะ มันก็จะบ่เหี่ยวเร็ว มันจะบ่เหี่ยวฮวบฮาบเป็นปกติเนาะสิบ่ย่นมากเอออุ้ยมื้อเช้านี่ไปบ้าน เจ้แดงเอาตัวนี้ไปให้เพิ่นใช้ไปพ้อกันอยู่วัด เบิ่งดูลูกเราล่ะถามว่าซั้นเดะลูกเราว่าหน้าแม่คือจั่งใสขึ้นเจ้าใช้อิหยังแม่ซั้นเดะเพิ่นเลยว่าเพิ่นใช้สบู่เจ๊แดงกับตัวนี้ล่ะเออเพิ่นว่านะอันนี้ก็แยกแยกชิ้นขายเด้อค่ะทั้งกลางวันกลางคืนแยกชิ้นเนาะใช้กระปุกที่สองจะรู้เลยว่าหน้าหน้าของท่านจะบ่เหี่ยวมากนะไม่เหี่ยวมากเลยเนาะถ้าขายเป็นเซ็ตก็พันที่พันสามทั้งสบู่กลางวันกลางคืนเนาะค่ะสบู่ปรับสภาพหน้าให้นุ่มค่ะสีขาวเนาะปรับสภาพหน้าให้นุ่มนวลสดใสหน้าตึงหน้าเหมือนก้นเด็กเลย มันก็สิเด้ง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 เหมือนก้นเด็กเนาะผิวอุ้มน้ำเป็นผิวอุ้มน้ำเฮาทาแป้งหยังมันก็เข้าหน้าจะบ่ลืดปืดลัดปาดจะบ่ออกลอกเนาะค่ะเนาะแล้วก็ขายเป็นเซตสีส้ม สบู่สีส้มลดฝ้ากระจุดด่างดำเนาะค่ะเนาะอืมเหมือนกันกับสบู่เจ๊แดงเลยนะอ่าถ้าใช้สีส้มก็เหมือนกันกับใช้สบู่เจ๊แดงคนเดิมแต่สั่งสบู่เจ๊แดงนี่สามก้อนเฮาส่งฟรีค่ะสามก้อนส่งฟรีนะคะวิท่านผู้ชมสามก้อนส่งฟรีทักเข้ามาได้ในเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปด ศูนย์ เก้า สาม เก้า สอง เก้า แปด เก้า แปด เจ็ด นะคะ แคลเซียมบำรุงกระดูกค่ะ ก็บำรุงกระดูกท่านปวด ปวดกระดูก ปวดข้อ ปวดตามกระดูกก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนะรับรองว่าหายปวดลุกง่ายแคล่วคล่องเนาะแล้วก็วิได้ขายดีมากช่วงนี้เนาะได้ขายดีมากๆเลยสั่งของมาทุกวันเลยเนาะเอามากกะเบิดเอามากกะเบิดนึกว่าสิบ่ได้ขายได้ขายดีค่ะท่านที่เป็นโรคเกาต์ปวดขาบวมๆนะขาบวมแขนบวมเนี่ยกินยุบค่ะท่านผู้ชมข้อแรกเจ๊แดงสั่งมาให้ญาติกินญาติกินอยู่นี่ล่ะค่ะเนาะคนข้างใกล้ชิดแล้วก็ปู่ที่วัดกินแล้วเพิ่นย่างได้เพิ่นมาบิณฑบาตบ่ได้เป็นหยังปู่ซั่นเด้ไอ้เพิ่นก็ว่าเพิ่นปวดคอเข่าย่างบ่ได้เพิ่นว่าก็เลยเอายาตัวนี้ไปให้กินเพิ่นเซาปวดค่ะเพิ่นเซาปวดก็เลยได้สั่งมาขายแนะนำชาวบ้านนี่เรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านก็สั่งมาเขาเจ้าก็โทรมาบอกไลน์มาบอกอยู่หายปวดหายเจ็บหายปวดหายเจ็บเอ้าท่านว่ามีสารสเตียรอยด์ระวังนะว่าซั่นเพิ่นว่าเอ้าเขาก็สิควบคุมว่ามีอย.มีถึงจะมีมันก็อาจจะไม่มากเจ๊แดงก็บ่เข้าใจคือกันเนาะไม่ได้ศึกษาเหมือนครีมนะคะนะบ่ได้ศึกษาคือครีมเด้ครีมนี่เจ๊แดงศึกษาเด้แต่ว่าตัวนี้เราไปศึกษาบ่ได้เราบ่ได้เรียนแพทย์อ่าบ่ได้รู้แต่ว่ามีอย.มีฮาลาลมีอะไรทุกทุกอย่างเนาะค่ะเนาะทานได้ปวดกระดูกเด้อค่ะไม่ใช่ปวดเส้นถ้าปวดเส้นนี่ไม่หายแต่ถ้าปวดกระดูกเจ๊แดงรับประกันว่าหายแน่นอนเนาะปวดกระดูกตามข้อตามเข่าแล้วก็มันบำรุงแคลเซียมกระดูกพรุนเฮาน่ะกระดูกเฮาจั่งซี้พรุนคำว่าพรุนน่ะอยู่ข้างในน่ะในกระดูกน่ะเวลาท่านเห็นบ่ค่ะว่าเขาควายหรือไปเผาคนเสียชีวิตน่ะเวลาเผาออกมาน่ะเป็นปล่องโจวเจแวทางในนั่นคล้ายๆกระดูกพรุนน่ะข้างในน่ะมันพร้อมที่จะเปราะบางแล้วก็เปราะบางมากมันพร้อมที่จะหักตลอดเวลาเพราะข้างในมันพรุนไปแล้วเนาะข้างในข้างในกระดูกมันมันพรุนไปแล้วนะมันพร้อมที่จะแตะจะแตกง่ายเวลาเรากระแทกอิหยังนิดๆหรือล้มนิดๆเข่าแตกโอ้ยบ่คุ้มเลยค่ะถึงท่านไม่เจ็บเป็นไม่เจ็บไม่ปวดก็กินไว้ได้เจ๊แดงกระซิบว่าดีกว่ายาโรงพยาบาลแน่นอนดีกว่ายาโรงพยาบาลนี่ <laughs> เนาะค่ะเนาะกินแคลเซียมที่ซื้อเองราคาบ่แพงห้าร้อยห้าสิบบาทห้าร้อยห้าสิบบาทนี่เจ๊แดงบ่บ่ได้บวกค่าส่งค่าเพิ่มเด้ค่ะสงสารท่านผู้ชมป่วยอยู่แล้วที่จริงเจ๊แดงว่าน่าจะเก็บค่าส่งจักห้าสิบหรือว่าจักสามสิบนะเจ๊แดงบ่บ่ปรับเพราะเพราะว่ายานี้มันมันมันเหมือนให้ทานเนาะเฮาสิไปบวกค่าส่งเขาเจ้ามันก็สิเป็นการเอาเปรียบเฮาก็ขายตามหน้ากล่องตามหน้าราคาหน้ากล่องนี่ล่ะค่ะห้าร้อยห้าสิบบาทเนาะ หน้ากล่องมันจะติดราคาไว้อยู่ว่าห้าร้อยห้าสิบ เฮาสิไปบวกค่าส่งก็เอาเปรียบเหลือโตนท่านผู้เจ็บป่วยอยู่แล้ว จั่งครีมนี่เอากำไรได้เนาะสบู่เอากำไรได้แต่ว่าตัวนี้น่ะเจ๊แดงบ่บ่บวกค่าส่งค่ะถือว่าเป็นการให้ ทำบุญให้ทานทำเป็นการว่าให้วิทยาให้ทานให้วิทยาทานอีกทางหนึ่ง เจ๊แดงสิไปบวกค่าส่งนี่ก็โอ๊ยเหลือโตนเขาเจ้าแต่ยามันก็แพงแล้วเนาะค่ะเนาะแต่ยาก็แพงแล้วมันก็มีกำไรอยู่ในตัวของมันติดห้าร้อยห้าสิบนี่ก็กำไรไม่มากแต่ก็ว่าให้ท่านผู้ชม ซื่อๆ บ่บวกค่าส่งก็แล้วกันก็เลยบอกกับหมดว่าบ่มัดว่าบ่ต้องบวกค่าส่งเพิ่นเด้อเพิ่นเจ็บป่วยอยู่แล้วเราสิมาเอาเปรียบเพิ่นอิหยังก็เลยว่าจั่งซี้ เออเอากำไรของเรานั่นแหละเป็นค่าส่งท่านถึงเราจะได้น้อยก็ยังดีเนาะ เจ๊แดงก็คิดจั่งซี้ล่ะ อ่าท่านผู้ชมอยากให้ท่านผู้ชมหายเจ็บหายปวดว่าดีมันบ่แม่นว่าอยากขายเด้ค่ะบ่แม่นว่าอยากขายเด้แต่ขายครีมขายสบู่เราก็ได้ขายงานล้นมืออยู่แล้วแต่ว่าตัวนี้ ญาติเพิ่นก็ว่าดีปู่เพิ่นก็ว่าดีบัดนี้ อยู่นี่ก็ได้ขายดีค่ะเขาเจ้าก็ไป ได้ขายดีที่บ้านนี่นะผู้นั้นกลุ่มนั้นก็สั่งมื้อเช้านี้กลุ่มนี้ก็สั่งเจ๊แดงก็เลยเอามาให้ท่านผู้ชมมาบอกต่อเพื่อว่าท่านผู้ชมจะได้หายเจ็บหายปวดเนาะค่ะจากโรคเกาต์เห็นว่ามันยุบแล้วนะอืมท่านไหนไม่ยุบบอกมาเลยที่กันนั้นนะ ไม่ดีก็บอกมาเลยเนาะ ท่านคำบอกคันว่าดีมันยุบหรือว่ามันหายปวดเนี่ยก็บอกมาค่ะ เพื่อว่าเฮาก็สิได้ท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านก็สิได้บอกญาติพี่น้องว่าเออเห็นเขาเจ้าว่ามันหายปวดอีหลีก็คอมเมนต์มาบอกกันแน่เนาะค่ะเนาะท่านอื่นก็รู้ว่าเออเขาเจ้ายังหายปวดเฮาอยากลองให้ญาติให้นั่นให้นี่เพิ่นก็น่า กันนั่นนะ ความหมายเจตนารมณ์คืออยากให้หายปวดหายทรมานเนาะค่ะ เจ็บปวดมันทรมานส่ำใดอยากให้เซาบ่ให้ย่างหานเกเดะเกเดะเกเดะเนาะ เอาท่านผู้ชมถูกหวยร่ำรวยไปนำกันกับหวย กับหวยเซียนกาฬสินธุ์เนาะค่ะเนาะ เซียนกาฬสินธุ์ เพิ่นก็ให้เดี๋ยวขึ้นภาพหน้าจอให้เนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะคะ ขอบคุณนะคะที่ให้กำลังใจเจ๊แดงมากจนจบคลิป เจ๊แดงก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะเดี๋ยวขึ้นภาพนิ่งให้อีกทีนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ